สวัสดีครับรีวิวแบบนี้วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยกล่องเหล็ก มาสค์ไรเดอร์ ซีโร่วัน จากทางแคมปัสเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมเรามีของแคมปัสให้รีวิวกันทุกเดือนเลยนะจ๊ะอันนี้ซื้อเองมาแล้วกับกล่องเหล็ก มาสค์ไรเดอร์ ซีโร่วัน ที่เรารอคอยนะครับรอบนี้ถือว่าออกมาไวมากๆเลยนะครับผมนี่เรามาดู line up กันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่ามี หก แบบให้สะสมก็คือมี Rising Hopper Shooting Wolf Rushing Cheetah Sting Scorpion Flying Falcon และก็นี่นะฮะคือมันออกมาไวจนแบบเขาใส่รูปผิดจริงๆมันเป็น Burning Falcon นะครับแบบที่ผมเอามาให้ดูในอันนี้นะครับข้างในก็จะมีการ์ดให้เราหนึ่งใบแล้วก็กล่องเหล็กให้เรานะจ๊ะเราก็เอามาสองอันไว้ทุกคนได้ดูกันก็คือ Rising Hopper และก็ Burning Falcon นะครับไปแกะดูกันทีละซองกันเลยครับนี่ก็คือกล่องเหล็กของเรานะครับออกแบบมาเป็นโปรไกคีเลยนะครับผมสวยงามมากๆเลยเนาะนี่ข้างหลังก็จะโล่งนะครับเป็นสีเงินโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูกันที่ Rising Hopper กันเลยนะครับ เรามาดูมุมบนกันดีกว่าครับสำหรับกล่องเหล็กตัวนี้เนาะขนาดค่อนข้างจะพอดีมือ แล้วก็เท่ากับกล่องเหล็กทั่วๆไปที่แคมปัสเคยทำมาเลยนะครับข้างบนก็จะมีโลโก้แคมปัสข้างล่างก็จะเป็นโลโก้ Mask Rider ซีโร่วัน นั่นเองนะครับผมตัวกล่องเนี่ยก็สามารถบรรจุการ์ดได้พอสมควรเลยนะครับและนี่ก็คือข้างในที่เขาฉลุนะ นี่ คือแบบนูนมากๆเลย นี่นะ ใครที่ชอบเก็บการ์ดในกล่องก็สามารถซื้อไปเก็บการ์ดได้นะครับการ์ดเขามีตั้งเก้าสิบแบบก็คือต้องเก็บให้ครบทั้งหกกล่องนะ นี่ครับนี่เห็นไหมเนียน อีกชิ้นหนึ่งก็คือ Burning Falcon ที่ถูกลืมไว้ในการโปรโมทนั่นเองนะครับผม สีแดงสวยงามมากๆเลยไม่เคยเห็น ดี เอ็กซ์ เขานะคือยังไม่ได้แบบซื้อมาลองจับอะไรแต่ว่าแค่เห็นตรงนี้ก็สวยแล้วอะเออ มาถึงขั้นตอนสุดสนุกของเรานะครับลุ้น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 การ์ด การ์ดมีมาให้เราสองใบในซองนะครับผมนี่ มันหมดหวังอะการ์ดอะมันหมดหวังแล้วช่วงสาม สอง หนึ่งชุบเว็บปุ๊บอ๋อคาเมนไรเดอร์วอลคิวลี่นะครับ Rushing Cheetah นั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าผมมีแอคนี้หรือยังนะเพราะว่าสมุดสะสมการ์ดอยู่ที่บ้านเนาะเฮ้ยอีกใบหนึ่งนะครับ ตาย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 เจ้าใจ คืออันเนี้ยมันคือมันซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะคือมันมันมาซ้ำอีกแล้วอ่ะนี่ก็เป็นการ์ดสองใบที่แถมมานะโอเคครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิวกล่องเหล็ก Mask Rider ซีโร่วัน จากทางแคมปัสนั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยนะครับวันที่ลงคลิปนี้อาจจะมีวางขายทั่วแล้วนะครับผมราคาหนึ่งเซตยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะจ๊ะหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่าใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ให้เราเนี่ยก็อย่าลืมกด sub ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้รีวิวแบบนี้ไปแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบา ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ติดตามชมกันทุกคลิปเลยอู้หู